สำนักข่าว ANN News เขาทำสกู๊ปติดตามบริษัทนะครับรับเคลียร์บ้านผู้เสียชีวิต นะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจสินค้ามือสองของญี่ปุ่นที่กำลังถูกส่งมาขายในเมืองไทยพูดง่ายๆว่าสกู๊ปนี้เขาดูที่มาที่ไปของสินค้ามือสองในไทยเนี่ยสินค้ามือสองญี่ปุ่นในไทยทำไมขายดีมากเป็นโกดังโกดังตลาดนัดตลาดอะไรก็มีนะฮะ ตลาด AC สายไหมของพี่บ๊วยก็มี
อา
และขายดีมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าสินค้าถูก สวยคุณภาพดีแพ็กเกจดีนะฮะเขาบอกว่ามาจากบ้านของผู้สูงอายุในญี่ปุ่น
อืม อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เราก็ทราบว่าในโลกนี้ประเทศที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในโลก
ก็คือญี่ปุ่น
ก็คือญี่ปุ่น
ค่ะอืม
นะฮะ แล้วก็ทยอยล้มหายตายจากไปสิ้นอายุขัยไปสินค้า ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของผู้สูงอายุ